พิน batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ เดี๋ยวผม สวัสดีครับวันนี้เราสองคนจะมาเล่นเกม
Roblox ครับ
จะมาเล่นแบบ
เพื่อนเก้าอี้ obby ผู้เล่นสองคน
ต้องบอกว่าเล่นครั้งแรกนะแม่พี่ออแกนน่ะ
ใช่ แต่แบบนี้เราเป็น อี พี สองแล้ว แต่ว่าแม่พี่ออแกนเป็น อี พี หนึ่ง ไป
ก็ยินดีที่ได้เข้ามาเล่นด้วยกันเนาะโอเคงั้นลุยกันดีกว่าไป
ไป
ไปไหนสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ
ไปเลย แบทแมนแมนแบทแมนมานี่
Roblox นะคะวันนี้เกลมา
มา
ครั้งแรกนะคะ
มามี อย่าดื้อ
มาเล่นกับ เอฟ ซี ของน้องออแกนก็เข้ามาด้วยแล้วก็เล่นกับ มามี่ฝนแล้วก็น้องแบทแมน
เข้ามา ไปกด
เจ้าชายรัตติกาลนะคะอ้าวอ้าว
เอาด้านหนึ่ง
แล้วเราต้องไปทางไหนอะเกลเล่นเป็นครั้งแรกเนาะ
เอาด่านสองไหมเบ็ดเบ็ด ผมเคยเล่นแบบนี้แล้วมันมีไม่กดหอมมาก
แล้วต้องเข้าทางไหนอะ เข้าทางไหนอะเกลเล่นครั้งแรก
นะ
มัน
เข้าเข้าไปในตู้ที่ไม่ใช่พวงมาลัยไปตู้
ด้วย
มาม
ตู้ข้างๆกับ
ี
เอฟ ซี ของน้องออแกน
กดเดิ น
ไม่รอรอนักเกลออกเข้ามาก่อนจะได้ไปพร้อมๆกัน
คนคนขับรถเหรอ
ไม่เป็นคนขับยากเป็นเป็นเป็นเดินหน้าเดินหลัง
มามีไป
เป็นคนที่นั่ง
ไปเร็ว
เออใช่เป็นคนขับเป็นคนขับ
มามีอย่ากดถอยเดิน
ใช่ปะ
รอนักเกลก่อนไง
ตลกอ่ะเป็นคนขับใช่ไหม
ไม่ต้องรอ
มาแล้วมาแล้วแล้วก็พร้อมแล้วเหรอ
คนที่เขาเขียนมาเป็น
แล้วกดพร้อม
เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่ใช่คู่สิมันไม่ใช่คู่ต้องออกก่อน
พี่ออโต้จอยหนูมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะงั้นก็แบทไปเล่นกับพี่ออโต้ปะ
มันมัน
อ่ะ
เอ้า มีคนมาเข้าคู่อ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่คู่อ่ะทำไงดีอ่ะ
พี่ออโต้พี่ออโต้ พี่ออโต้อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยพี่ออโต้มาแล้วพี่ออโต้พี่ออโต้
อ่ะปะ
หนูคู่กับพี่ออโต้
พร้อมแล้วลุยลุยลุยพร้อมแล้ว
งั้นไม่ออกแล้วนะ
พี่ออโต้ขับ
แบทแมนเขาไปเล่นกับพี่ออโต้แทน
อ้าว อ้าวพอกดพอกดแล้วมันบอก unready ก็คือให้
ไปพี่ออโต้ไป
ให้อันออกเหรอ
กดพร้อมกดพร้อม
กด กดพร้อมแล้ว แล้วมันบอกพร้อมแล้ว
ไปแล้วนั่นไปแล้ว
อ้าวมาแล้วแล้วไงต่อไปไหนต่อ
พี่ออกไอ้ไม่ใช่พี่ออกแกนอีกแล้ว นะเกลต้องกด เดินหน้าถอยหลังส่วน เอฟ ซี นะเกลจะกดซ้ายขวา
เดินหน้าเหรอ
เดินหน้ากับถอยหลัง
ตอนนี้หนูตั้งใจเรียนกับพี่ออโต้มา
เดินหน้ากันไป แล้วไปไหน
ตอนนี้น้องแบทเขาแซงไปแล้ว
น่ารัก ตลกอ่ะครั้งแรกเหรอ
ดีๆนะคะระวังตก
เฮ้ยแล้ว
เอ้ยเกือบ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 
แล้วยังไงต่อแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ยังไง
อุ้ยเกือบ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 
ก็ไปเรื่อยๆแล้วจะจะจะผ่านด่าน
แล้วไม่เจอพี่ออแกแล้ว
มันเอาแซงแซงแบทไปแล้ว
ก็พี่ออโต้เอาแต่หยุดแล้วก็เดิน
มันมีเปอร์เซ็นต์คุณเกลมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างล่างเนี่ยตอนนี้ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปพี่ออโต้ไป
ก็คือจะผ่านด่านต่อไป
อ๋อเนี่ยเจ็ดแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมเคยเล่น
นี่แสดงว่า เอฟ ซี เอฟ ซี น้องออร์แกนเขาเล่นเขาเคยเล่นแล้วเขาเล่นเอง
หนูก็เคยเล่นเมื่อวาน
เขาบอกเขาผ่านแล้ว เอฟ ซี บอกว่าผ่านแล้ว
ผมก็เคยผ่านแล้วผมเคยผ่านแล้ว
พอดีเลยมีคู่พอดีเลย
เมื่อวาน พี่ออโตเข้ามา
มามีฝนพอดีมีคู่พอดีเลย
ใช่ขี้เกียจเล่น
อ้าว คนนั้นตกโอ้ยโอ้ยตก
ไปไปต่อพี่ออโต้ไป
เริ่มต้นใหม่เลย
ฮะ ไม่ได้เริ่มนะมันไปต่อ ยังไงมันยังไม่ตกนะ เนี่ยไปต่อเนี่ย ว้ายรถจะเฉียว <laughs> ลั่นแล้ว <laughs> ทำไงอ่ะกดอะไรต่ออ่ะ อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สาม <laughs> กดอันไหนอ่ะเอามาแล้วมาแล้ว สีแดงหยุดนะครับ สีแดง
เกือบเกือบเกือบ
ตลกอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
ไปไปไป เหมือนพี่ออแกน
นี่ไง อ๋อแล้วผ่านด่านมาแล้วมันก็เพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลย แบทอยู่ด่านที่มันเป็นแบบลูก
ไม่เราอยู่ด่านที่เป็นหิมะ
ใช่ แล้วเกลมีหิมะยัง ระวัง
อุ้ยถอยหลังพี่
หัวทีม
อันนี้อันนี้อันตรงกลาง เอ้า
มันเริ่มต้นใหม่อ่ะ
มันมันเริ่มต้นใหม่ reset ก็ reset
ต้องกดอันแรก ไปด่านนู้น
หิมะหิมะไปหิมะ
อ๋อแบทอยู่ด่านสามแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ยาโต ไป let's go
เอาพี่ออโต้เข้ามาด้วยเหรอ
ก็เนี่ยแบทเล่นกับพี่ออโต้เนี่ยฝนไม่ได้เล่นด้วย
อ้าว
พอพอจะเริ่มพี่ออโต้มาพอดีแบทเลยบอกให้หมามีออกไป
แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย
ต้อง
อย่างนี้ ดึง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 
ไป
<laughs> นักเกลถึงด่านหิมะยัง
เนี่ยกำลังอยู่ไอ้ตรงที่มันเป็นตึก ตึกไอ้นั่นอะสีส้มๆอะ
แสดงว่าด่านอะไรด่านสอง
เอ้ยถอยด้วยพี่
ตกอีกแล้ว
พี่ออ
แล้วมันบอก อันไหนวะเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
กดสีเขียวสีส้มหรือสีเอามาแล้วอ๋อ อ้าวเริ่มใหม่เหรอ
ฮะ
ไม่ไปไปเข้าไป reset แล้วเข้าตู้ใหม่แล้วกดด่านล่าสุดมันจะมีด่านขึ้นให้ว่าเราถึงด่านไหนแล้ว
น้องแบท
อ๋อด่านหิมะ
แต่แสดงว่าเท่าแบท
น้องแบทไปกินอะไร มาพี่ออโต้บอกว่าน้องแบทไปกินอะไรมาดักว่า
อะไรอ่ะ
เห็นเห็นเห็นที่ปากผมไหมเห็นที่ปากผมไหมที่กินอะไรอยู่
ด่านอะไร ด่านหิมะ
ก็เขาดูคลิปคลิปเลยเขาก็ดูแล้วเขาก็พูดต่อ
ว่าไปกินชาบูมา
ไม่อันนั้นมันจะครั้งที่แล้วไปพี่ออโต้
ทำไมมัน
แล้วไงเจอพี่ออแกแล้ว
อันนี้ไง batman ใช่เปล่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วนะแล้วแล้วแซงแซงไปเลย
ใช่แบทแมนไหมอ่ะ
ไม่ใช่พี่ออร์แกนนะเกล
เอาลืมอ่ะ
<laughs> นะเกลไปสร้างตัวละคร
โหเรียกแล้วแบบว่าเด็ก เด็กเลยอ่ะโหปลื้มอ่ะเรียกเที่ยวแกนนี่ปลื้มเลยเด็กเลย นะแกเป็นเด็กเลยอ่ะ
นะเกลไปสร้างตัวใหม่แบทงง ต้องอันบน
แล้วเกลทำหนูระเบิด
ตลกอ่ะ
อืม
ตลก batman หล่นปะเมื่อกี้เหมือนหล่นนะ
ใช่อะ โอ้ย
แต่นี้ตอนนี้เป็นคน
ถอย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  เอาอีก
น้ำตาไหล batman ดูดูขับ ดูขับรถ มาวิหมอนน้ำตาไหลเลยค่ะน้ำตาไหลเลย ขับมันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เมื่อวานเล่นตอนแรกก็ขำฮาดิ บอกแบทอยู่เดี๋ยวมาชวน
โอ้ยขับน้ำตาไหลเลยอ่ะ
แม่บอก
ชวนพี่ออร์แกนเล่น
แม่บอกว่าถ้าสอบไเกรด พี่โตบอกว่าถ้าแม่สอบได้ถ้าพี่โตบอกว่าแม่บอกว่าถ้าสอบได้เกรดสี่ หมดจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้พี่โตบอก
บอกว่า จะได้มีไลน์มาไว้
ไป let's go จะครูคำไม่ได้อยู่หมายโซ่วิธีสอง
รอดแล้ว
บอกขอให้ได้เกรดสี่
ค่อยไปพิมพ์เขาใน YouTube เพราะว่ามันบอกว่าดูพี่แกดิรถพี่ รถพี่แกคว่ำอ่ะ
ไอ้รถรถพี่เอ็มแกนคว่ำ แล้วจะยกขึ้นยังไงอะ
ไม่ไปพี่โตพี่โตไปพี่โตไป
ติดรถเขาอยู่ถอยหลังมาก่อน
ขำน้ำตาไหลเลย
ตก ตกไปเลยตกไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอดแล้ว
ไปไปเราไปต่อถอยหลังดิ
ปาก ตา
โอยบังคับยากมากอ่ะ
ไปพี่โตไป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 
ไม่ไปสักที
โอ้ยเกือบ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 
ไปได้แล้วไป
ไปไปไป คือมันจะผ่านด่านเนี้ยหรือว่าด่านเนี้ยเป็นชั่วโมง
หิมะไม่ผ่านสักทีเลยเนี่ยจูสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อุ้ยถอยถอยเอาพี่โตถอยพี่ ได้
ตลก เมื่อไหร่จะผ่านหิมะเนี่ย
หิมะอย่าง เห็นพี่แกนนะ
เอฟ ซี เกลขับรถเก่งมากอ่ะแล้วเกลขับหงายท้อง
เห็นพี่ออกแกนไปไอพี่ออกแกนอีกแล้วนะเกลไปข้างหน้าแล้ว
รถหงายท้อง
เอาแต่พี่เอาแกนพี่เอาแกนอยู่ที่ไหนอุ้ยระเบิด
ทำไมก็ตายอ่ะแบทไปเปลี่ยนเป็นเป็นซ้ายขวาดิ
อ้าว อ้าวอ้าวอยู่ดีๆผมมาแบบไม่ต้องมีรถเข็นได้ด้วยอ่ะ
เดิน เดินเหรอ
ผมเดินออกมาได้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไป reset เร็ว
ไม่มันเล่นแบบนี้แหละโกโกโก
ไม่ได้มันก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้น
แต่ว่าด่านมัน
ที่ auto
เริ่มใหม่หมด
แบทไปเป็นคน ซ้ายขวาแทน
แสดงว่าพี่ออโต้เขา
พี่โตออกเกมเนี่ย
เรียนหยุดแล้วแน่เลย
ทำไมไม่ตายด้วย
พี่ออโต้ไปโรงเรียนหยุด
อ้าว
บอก reset บอกพี่ออโต้ reset
เดินไปอย่างชิว
อ่ะเดินไปแบทแบท
เขาเดินชิลมากเลยพอดีวันนี้มีเอฟ
อ้าว พี่โตโอเค
ซี มาเล่นกันพอดี
เนี่ยมาแล้วไป
คู่เลย มาเป็นคู่พอดีเลย
แบทเป็นเป็นเป็นหน้าหลังมั้งดิ
โอเคโอเค
ไป
มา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 เดี๋ยวหนูไปด่านนี้ก็ได้ หิมะ
อ่ะเนี่ย
พี่โตเลี้ยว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 
สิบห้านาทีแล้วนะเนี่ยแบท
ยังไม่สิบสี่นาที
จะเอา ใช่ไงเราจะอัดคลิปเราไม่เกินสิบห้า
เอา อันนี้มันสิ อ้าว ไม่ค่อยได้ยินเสียงน้าเกลเลย
เนี่ยกำลังกำลังไอ้นี่อยู่
อ้าว
กำลังทำสมาธิในการเล่นอยู่ เพราะว่าเขาเดินไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ยเขาไม่ตกแล้วนะ
กดเดินหน้าอย่างเดียว
แล้ว ผ่านหิมะยัง
เอฟ ซี เป็นคนขับเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี เป็นคนขับจะจะผ่านแล้วเนี่ย
แล้วผ่านหิมะไปยังคะ
ยังยังจะเข้ากำลังจะเข้าด่านหิมะตายเลยไม่โดนตายเลย
เราเรายอมแพ้ที่ด่านหิมะดีกว่า
ผมยอมแพ้ที่ด่านนี้
ตายเลย
สำหรับคลิปนี้เราก็ถึงแค่ด่านหิมะเท่านั้นนะคะเดี๋ยว
แล้วก็ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อีพีหน้ามา
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
มาลุ้นให้ผ่านหิมะ
กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดคอมเมนต์ครับ บุยบุย